สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูอีกหนึ่งวันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อ่า อ่า เดี๋ยวจะมี ตะแหน่งข้างบนอีกหน่อยนึง วันนี้พอก่อนครับ เหนื่อยแล้ว วันนี้เหนื่อยแล้วครับ ทำกันสองคนนะครับ จากสี่คนห้าคนเหลือสองคนครับ เป็นงานเก็บงานตกแต่งแล้วครับ นี่ครับ เป็นแนวสไตล์วินเทจนะครับ ไม้เก่า เป็นสไตล์ไม้เก่า ไม้ขนมาสองลำรถ ใช้เกือบหมด ไม่แน่อาจจะหมดนะครับ เหลืออยู่เนี่ย เป็นเศษเล็กๆน้อยๆอาจจะใช้ แล้วก็นี่ครับ เป็นซากอยู่ข้างใน เป็นไม้สักทั้งนั้นเลย ที่เอามานะครับ เป็นปีกไม้สักที่มาตกแต่งร้านเนี่ยครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะ ยกไอ้เคาน์เตอร์มาวางแล้ว ตกแต่งใส่ตู้กระจก ทำร้าน ทำประตูเก็บของ วันนี้เล่นเอาเหนื่อยเลย โอ้ย นานตกแต่งจุกจิกมากครับเนี่ยครับ ทำรั้ว ทำ เป็นสองคน เดี๋ยวข้างบนมันหย่อนๆก็จะใส่เสาค้ำกลางสักหน่อย เดี๋ยวพอมันแข็งตัวเซฟตัวดีก็เอาออกครับ ถามว่าหลังคารั่วไหมรั่วครับ รั่วแน่ เพราะเป็นสังสีเก่า แต่ก็มีวิธี เดี๋ยวปะมังเอาครับ จะปะเอา แปะเอาครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบครับ ถ่ายครั้งต่อไปก็จะเป็นแบบร้านเสร็จเลย วันนี้ถ่ายให้ดูก่อนว่าเสร็จไปแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อย่าพาหมาอย่าพาหมาไม่ก็อย่าพาหมา ไอ้หมาอย่าพาหมาไอ้หมาอย่าพาหมา
ที่จอดรถกว้างขวางครับเนี่ยเดี๋ยวฝั่งนี้นะครับ จะเป็นที่จอดรถหมดเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะ จัดการ ถากถางเอารถมาเกี่ยมาดันให้เรียบ ทางด้านหน้าเนี่ยนะครับ จอดได้จอดได้เดี๋ยวทางเข้าก็เข้ามาจากตรงนี้เลย เข้ามานี่แล้วก็เลี้ยวรถเข้าไปนี่เลย จะจอดได้สักสามสี่คันได้นะครับ ตรงนี้ครับ จอดได้ครับ เดี๋ยวได้เห็นรกๆนี่ก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บ เก็บจัดการหมดเรียบร้อยนะครับ ถากถางให้หมด เปิดหน้าร้านให้โล่งครับ เนี่ยครับ ที่เป็นหญ้าพวกเนี้ย เดี๋ยว จุดไฟเผาเลย ไม่รู้กรมทางหลวงเขาจะว่าหรือเปล่า เดี๋ยวห้องน้ำก็อยู่ทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อย พอทำร้านเสร็จแล้วก็ต่อด้วยห้องน้ำครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามอย่างเดียวไม่พอนะครับ ถ้าร้านเปิดแล้วอย่าลืมแวะมาใช้บริการด้วยนะครับ อย่าลืมแวะมาใช้บริการด้วยนะครับ มีทั้งข้าวและก๋วยเตี๋ยวและอาหารป่า ลาบขมต้มแซ่บ ลาบก้อยนะครับ อาจจะมีสเต็ก อ่า แล้วก็สปาเกตตี้ มีทั้งอาหารป่าและอินเตอร์รวมละปะปนกันไป เราไม่ใช่จะมีแต่อาหารป่าแนวโหดๆอย่างเดียวนะครับ แนวอินเตอร์แล้วก็มี เป็นไฟนักเก็ตนะเรามีออเดอร์สำหรับเด็กๆครับ มีหมดครับ
ไอ้มันไปโดนน้ำตรงไหน
โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชม กันต่อในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
พ่อป๊า
ขอบคุณมากนะครับ Nekphorn Channel นะครับ ชื่อนี้ ขอให้จำไว้นะครับ และกดติดตามผมด้วยครับ
อะไรกันได้เลย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
อะไรไอ้สองทาง พ่อตัวเชียวถ่ายรูปไปกว่ามาถ่ายรูปปะ เอ้มาถ่ายรูปตรงนี้นะไอ้เก้ มาถ่ายรูปตัวนี้ไปไม่ชอบ มาถ่ายตรงนี้นะ